Welcome to A Love Note Podcast from Gen Z นะคะ Podcast ที่จะช่วยให้น้องๆมีบุคลิกภาพในการเข้าสังคมที่ดี Positive Mindset และเป็นเวอร์ชั่นของน้องๆในแบบที่ดีที่สุดนะคะ EP นี้เป็น EP ที่ 5 แล้ว และจดหมายฉบับนี้พี่ได้รับจากน้องเทวลิตโต๊ะหลีนะคะ น้องถามพี่มาว่า ผมเป็น introvert เข้าสังคมน้อย แต่จะเน้นการทำงานร่วมเป็นกลุ่มได้ ไม่ค่อยเข้าสังคม ผมจะมักชอบพูดภาษาอังกฤษคนเดียว โดยภาษาอังกฤษจะเน้นแค่คำศัพท์ จึงเรียงประโยคไม่ค่อยเก่งนัก ขอทางออกกับพี่โนราหน่อยครับ อย่างแรกเลยพี่จะเน้นเรื่องของการเป็นคน introvert พี่ว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ได้แย่นะคะ การที่เราเข้าสังคมน้อย พี่มองว่าส่วนหนึ่งอ่ะพี่ก็เป็นแบบนั้นเหมือนกัน พี่จะค่อนข้างเขาเรียกว่าอะไรเหมือนกับน้องๆ เวลาพี่ไปสอนน้องๆอาจจะเห็นว่าพี่เป็นคนอัธยาศัยดี แล้วก็ ในกรณีที่เป็นวิทยากรเนี่ยพี่พูดเก่งใช่ไหม แต่ว่าเวลาเราอยู่คนเดียวอ่ะน้องๆต้องเขาเรียกว่าอะไรล่ะ take advantage กับการเป็น introvert เพราะว่าคนที่เป็น introvert เนี่ย สร้างผลงานดีๆเยอะ เพราะเขามีเวลาวางเป้าหมายอยู่กับตัวเอง จะเป็นคนชอบแบบอ่านหนังสือบ่อยๆ แล้วก็เวลาคิดจะทำอะไรใช่ไหมคะ คน introvert เนี่ยจะมีสมาธิมากกว่าสามารถ อยู่กับตัวเองได้ เพราะฉะนั้นพี่มองว่าเป็นเรื่องดีนะคะ แต่เวลาน้องจะไปทำงานกลุ่มหรือว่าอะไรเนี่ยอาจจะต้องไม่ใช่ว่าจะต้องเลือกกลุ่มคนเราเวลาออกไปทำงานหรือว่าออกไปเข้าสังคมภายนอกเราไม่สามารถเลือกกลุ่มได้อยู่แล้ว แต่ว่า คนเหล่านี้เนี่ยจะเป็นผู้ฟังที่ดีมาก แล้วก็อาจจะต้องระวังเลือกตัวเองในกลุ่มที่มีอารมณ์ positive นิดนึง เพราะบางทีการที่เราเป็น extrovert เหมือนพยายามเข้าสังคมเยอะๆเนี่ยจะทำให้เราเหนื่อยมากๆเช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นเลือกกลุ่มดีๆ แล้วก็คอยให้กำลังใจเพื่อนหรือไม่ก็ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ อย่าอยู่ในกลุ่มที่ toxic เพราะเวลาเรากลับมาเนี่ยเราจะเอฟเฟกตัวเองได้ค่อนข้างเยอะ เพราะว่าเราชอบอยู่คนเดียวบางทีเราอาจจะใช้เวลาคิดในเรื่อง negative เยอะนะ เพราะฉะนั้นเลือกกลุ่มที่ดีนะคะ แล้วก็ไม่ต้องรีบให้เวลาตัวเอง ถ้าในกรณีที่น้องคิดว่าโอเคอยู่ในกลุ่มนี้แล้วดีน้องอยากอยู่ต่อ แล้วก็ มีบทสนทนาที่ดีขึ้น charge energy ตัวเองได้ไม่เป็นไร ก็อยู่ต่อไปได้ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเริ่ม negative แล้ว แล้วก็รู้สึกว่ามีอาการเหนื่อยมากๆ ก็เดินออกมาได้นะคะ ไม่มีปัญหาเลย ส่วนเรื่องพูดภาษาอังกฤษชอบพูดคนเดียว อันนี้พี่เข้าใจได้ แต่ว่าเวลาเราต้องเข้าสังคมการทำงานหรือว่ามีการสื่อสาร น้องไม่สามารถพูดคนเดียวหรือแค่จำศัพท์ได้นะคะ ลองถ้าสมมุติว่าเราคิดว่าเราไม่ชอบสื่อสารกับคนภายนอก ลองหาเพื่อนแชททางอินเทอร์เน็ตดูหรือว่าเดี๋ยวนี้มันจะมีแอปของพวกแบบ AI เยอะๆอย่างเงี้ยลองใช้แอปพวกนี้เพื่อที่จะฝึกตัวเองได้แล้วก็ในกรณีที่น้องพูดไม่เก่งไม่เป็นไรเลยนะคะ ในสิ่งที่น้องเขียนมาน้องพยายามจำคำศัพท์หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเป็นเรื่องที่ดี แต่ว่าลองดู Netflix แล้วก็ลองดู YouTube ดูเผื่อที่จะมีเวลาพัฒนาตัวเองได้นะคะ การสื่อสารเป็น both way เหมือนกับว่าเป็นเราต้องใช้วิธีการสื่อสารกับคนรอบข้างด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นลองฝึกดูนะ ใจเย็นๆ ค่อยๆ เป็นค่อยๆ ไป take step by step แล้วทุกอย่างจะดีขึ้นนะคะ เป็นกำลังใจให้เสมอ แล้วก็ติดตาม EP ถัดไปได้เลยนะคะ Have a good night ค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ